จริงๆ เคยจัดฟันมาแล้วหนึ่งครั้ง แต่ว่าไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ก็เลยทำให้ฟันมันเกให้วันนี้ค่ะทันที่ได้รับเครื่องมือแล้วก็พร้อมบิน ติดตามการรักษาผ่านตรงแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ซึ่งของพิมพ์ก็คือจะใช้ระยะเวลาเพียงแค่ เก้า เดือนเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ พิมพ์ค่ะ เป็นคนไข้ของ Clearisma วันนี้มาพบคุณหมอเป็นครั้งที่ สอง เพื่อติดปุ่ม attachment แล้วก็รับเครื่องมือจัดฟันค่ะ จริงๆ เคยจัดฟันมาแล้วหนึ่งครั้ง แต่ว่าไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ก็เลยทำให้ฟันมันเก ก็เลยเลือกที่จะจัดฟันใสอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าไม่อยากให้เห็นที่เป็นเส้นลวดเหมือนครั้งที่แล้วอะค่ะ จริงๆ ก็search หาข้อมูลของหลายคลินิกมาเยอะมาก แล้วก็ปรึกษากับทางแอดมินของหลายที่ แต่ว่าเนื่องจากปัญหาของตัวเองเนี่ยต้องเดินทางไปต่างประเทศอีกแค่ สอง อาทิตย์ ก็เลยปรึกษากับทาง Clearisma และเขาก็ช่วยเหลืออย่างดีจนทำให้วันนี้ค่ะทันที่ได้รับเครื่องมือแล้วก็พร้อมบิน แล้วก็ตรงนี้ก็คือโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็เราไม่ต้องพบคุณหมอทุกเดือน ก็คือสามารถติดตามการรักษาผ่านตรงแอปพลิเคชันได้เลยค่ะค่ะสำหรับการจัดฟันใสของ Clearisma จะพบคุณหมอเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้น ก็คือครั้งแรกจะเป็นการเคลียร์ช่องปากนะคะ ครั้งที่ สอง ก็คือมาติด attachment หรือว่ามารับอุปกรณ์จัดฟัน แล้วก็ครั้งที่ สาม ก็คือตอนที่ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นในส่วนของการติด retainer ค่ะสำหรับขั้นตอนการรักษานะคะก็คือจะทักกับทางเพจแอดมินแล้วเขาก็จะส่งเป็นรายละเอียดของแผนการรักษา ก็นัดหมายการเข้าพบคุณหมอ จากนั้นก็จะมีในส่วนของการเป็นสแกนฟัน แล้วก็ส่งเป็นรายละเอียดของวิดีโอภาพ สาม มิติ เป็นการเคลื่อนที่ของฟันนะคะซึ่งของพิมพ์ก็คือจะใช้ระยะเวลาเพียงแค่ เก้า เดือนเท่านั้นค่ะค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาฟันไม่สวย ฟันซ้อน ฟันเก หรือว่ามีปัญหาเหมือนพิมพ์ที่ต้องรีบเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็จะแนะนำให้มาจัดฟันใสกับ Clearisma ค่ะ ตอนนี้เขามีราคาโปรโมชั่นนะคะเคสรีวิวเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคาเดียวแล้วก็จบจริงนะคะ แล้วก็ของแถมเพียบด้วยค่ะ มาเป็นเคสรีวิวด้วยกันนะคะ จัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma ค่ะ